ครับสวัสดีครับพี่ๆท่านนะครับนะวันนี้ยามเช้าครับเรามาลุยกันต่อนะครับกับล็อกเก็ตพระหุรมานรุ่นหนึ่งนะฮะชนะศึกไพลีพินาศนะครับแม่ทัพภาคที่2นะครับร่วมเป็น ประธานนะครับนะพระทัพเป็นของเป็นประธานนะครับอธิษฐานจิตรุ่นนี้นะครับทั้งหมด9รอบนะพี่นะนะฮะบอกเลยรุ่นนี้เป็นรุ่นหนึ่งครับเล่นได้ครับของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทได้เมตตาในเขียนแผ่นยันชนวนมวลสารอะไรก็อธิษฐานจิตนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่ฮะมีหลากหลายรายการครับเดี๋ยวนี้ครับเราดูต่อกับ20รายการเก็บได้เก็บพี่ชายชอบถูกใจรายการไหนเลือกกันเข้ามาได้แต่สำหรับนี้ครับนะมีที่ช่องทางติดต่อนะครับจัดส่งฟรีมีเงินเก็บเป็นเงินปลายทางนะครับและก็จัดส่งฟรีนะครับทุกรายการนะครับนะฮะเดี๋ยววันนี้ครับเหมือนเดิมครับพี่ชายนะครับ350 บาทนะฮะสามารถจับคู่ได้คู่ละ600นะครับแล้วก็ที่เหลือที่พี่สามารถเลือกตามรายการได้เลยชอบถูกใจองค์ไหนนะครับปิดเข้ามาได้ซักมาได้ที่อดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับเป็นหมายเลขเดียวกันนะครับเดี๋ยวนี้ครับเราเริ่มจากรายการที่1กันเลยครับพี่ๆนะรายการที่1ขออนุญาตแกะเลยแล้วกันนะครับรายการที่1เปิดขึ้นมาครับ วันนี้ก็ลุยกันต่อครับ20รายการนะครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อล็อกเก็ตสีขาวอุดเงินบาทน้ำมนต์ตะกรุดจานมือหลวงปู่ศิลาครับนะสร้างแค่200เหรียญเท่านั้นพี่รายการนี้เลข code number 120ครับรายการนี้เอาไปครับพี่ชาย350 บาทราคาเดิมครับ ไปกันต่อลุยกันต่อครับสำหรับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่2นะครับนะ รายการที่2เปิดขึ้นมาพี่โอ้โหฉากเหลืองครับ ฉากเหลืองก็สวยไม่แพ้กันนะนี่ฮะเพิ่งจะได้มาฉากเหลืองรายการนี้ล็อกเก็ตฉากเหลืองอุดนะฮะหนุมานนวะจานหมึกหลวงปู่ศิลาครับ สร้าง200เหรียญนะฮะเลข code number หมายเลข51นะฮะ ว้าวสวยนะครับนาวกากนวะนะ นะฮะหน้ากากนวะนะครับ หนุมานจานหมึกตรงไหนครับพี่มองไม่เห็นนะ นี่ฮะรายการนี้นะครับนะเอาไปวิจัยนะนวะนะครับขอ400 บาทนะครับรายการที่2หมึกมองไม่เห็นนะพี่นะ หมึกมองไม่เห็นเพราะรายการนี้ก็จะเป็นรายการบนเลยนะพี่นะเนี่ยจะเป็นรายการบนแล้วบนที่กระจานมือทำไมผมไม่เห็นมือไม่เห็นหมึกนะ ไม่แน่ใจนะเอาไป400พอพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่3เปิดขึ้นมาฮะ รายการที่3เปิดมาครับรายการนี้ครับนะหน้ากากหนุมานโอ้หน้ากากหนุมานมาแล้วเลขคนเบอร์113ครับนะ400 บาทเหมือนกันพี่นะครับนะ400 บาทเหมือนกันนะ วันนี้องค์ไหน400พี่จับคู่ไปเลย700ครับพิเศษให้นะครับลุยกันต่อครับ รายการที่4ครับ <coughs> นะครับวันนี้ล็อกเก็ตสวยมากนะพี่นะเก็บได้เก็บนะครับโอ้ฉากแดงได้โอ้ยแดงกับเหลืองไม่เคยได้เลยนะ รายการนี้ครับโอ้หลังฝังสิงเลขคนเบอร์113ครับ รายการนี้ก็เป็นรายการบนนะพี่นะ นะฮะหลังฉากแดงอุดสิงหล่อผงพุทธคุณนะฮะ108มวลสารเนี่ย อุดสิงหล่อด้วยอุดมวลสาร108ด้วย นะครับสิงนะครับนะเอาไปพี่ชายนะครับ400 บาทนะครับรายการที่4นะครับ มาลุ้นกันต่อนะครับสำหรับรายการต่อไปครับรายการที่5ครับ รายการที่5ครับนี่ฮะล็อกเก็ตฉากสีน้ำเงินอุดเงินหินมุกหลวงปู่มหาศิลา นะครับ เลข code number หมายเลขนะฮะ14ฮะ14 15นะพี่นะ นี่ฮะเหมือนเดิมครับ350 บาทนะพี่นะรายการที่5นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการต่อไปรายการที่6ว้าว รายการที่6เป็นธงชาติครับ นี่ฮะหลังนวะครับเลขค้นเบอร์147ครับนะ400 บาทเหมือนเดิมครับหลังนวะนะพี่นะรายการที่6นะครับ นะใครถูกใจไหนทักมาได้พี่นะจับจองได้ต่อรองได้นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปที่เป็นรายการที่7นะครับ รายการที่7เป็นฉาดแดงครับรายการที่7เป็นฉาดแดงนะครับอุดสิงห์ครับนี่เลขค้นเบอร์196ครับนะครับ400 บาทพอนะพี่นะสิงห์นะครับ400 บาทพอครับ สวยๆเลยพี่ชายนี่ครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่8ฮะ โอ้โหรายการที่8นวะมาฮะ รายการที่8นวะมากันต่อครับกับเลขค้นเบอร์หมายเลข39เลขต้นๆครับ เลขต้นๆครับพี่นะเลข39ครับธงชาตินะครับนวะครับ400 บาทคู่ละ700พี่นะครับ หรือใครรับหลายคู่นะรับหลายองค์นะพี่ทักมานะครับใครจะลุ้นได้ครับลุ้นละ300 บาทนะครับนะหรือใครอยากได้หลายๆรายการนะทักมาพี่นะเดี๋ยวพิเศษให้กันอยู่แล้วนะต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการจะไปพี่รายการที่9อุดสิงห์ครับนี่มากันต่อเนื่องครับเลขคนเบอร์138ครับสิงห์400นะพี่นะรีบจับจองนะครับ รีบจับจองเลยสิงห์นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่10นะครับ รายการที่10มากันต่อครับนะฉากล็อกเก็ตธงชาติครับอุดผงน้ำมันหนุมานหน้ากากนะฮะนวะฝั่งเพชรเขียวหลวงปู่ศิลาครับนี่ เลขโค้ดเบอร์16นะครับนะ400 บาทนะพี่นะรายการนี้เป็นเฉียงนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการต่อไปพี่รายการที่16ฮะ ไอ้11นะฮะโทษที รายการที่11ฉากเหลืองครับว้าวสวยมาก ฉากเหลืองนะครับตรงว่าจานมือไม่มีผมไม่มีรอยจานนะ แปลกนะจะใบรายการต้องจานนะ นี่ฮะหรือจางนะพี่หรือถุงจาง ความจริงต้องมีนะพี่นะ หรือจะหลุดมาพี่นะฮะ เลขคนเบอร์170นะครับนี่ฮะ รอยจานผมหายไปไหนนะเอาไป400พอพี่แบ่งปันให้นะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการต่อไปรายการที่12นะ ที่ผมดูนะมีรอยจานนะพี่นะไม่แน่ใจว่าจานหรือเปล่านะแต่เป็นรายการรอยจานหนึ่งองค์แล้วก็องค์เนี้ย นะฮะ จะจานหมึกนะฮะต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่12ว้าวรายการที่2ครับ ตะกรุดจานมือหลวงปู่ศิลาครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข31นะฮะ350 บาทเหมือนเดิมครับรายการที่12ต่อมาครับพี่ชายรายการจะไปรายการที่13ฮะ รายการที่3สีแดงครับ หล่ออุดสิงห์ครับเลขโค้ดเบอร์76ฮะ นี่ครับนะเอาไปพี่ชายนะครับ400 บาทนะครับอุดสิงห์ นะครับต่อมาครับรายการที่14 14สีเหลืองเนี่ยทำไมผมไม่จานนะ หรือองค์จานเป็นเลเหรอพี่นะ ไม่น่าลืมเยอะนะเลขค้นเบอร์173นะครับ177 173นะ177นะ รายการที่400 บาทเหมือนเดิมพี่นวะนะครับเพราะผมได้รอยจานองค์หนึ่งนะ แต่เป็นองค์สีเขียวนะฮะ นะครับ ต่อมาครับรายการที่15ว้าว15ฉากฟ้าพี่องค์แรกของ EP นี้เลย นะครับรายการที่15ครับหน้ากากนวะนะพี่นะ นี่ฮะทหารสีอากาศเพชรฝังเพชรเม็ดใหญ่เลขคนเบอร์157ครับ400 บาทครับจับคู่เหมือนเดิมพี่ชายนะจับคู่700พอ นะครับใครจะรับรีบแจ้งได้เลยนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการจะไปรายการที่16รายการที่6ฉากฟ้าสวยๆครับนี่เหมือนเดิมฝังเหรียญนะครับเลข code number หมายเลข67นะ350 บาทนะครับรายการที่16นะครับ ต่อมาครับรายการจะไปครับรายการที่17นะ รายการที่17เปิดขึ้นมาครับรายการนี้อุดเงินบาทน้ำมนต์นะฮะตะกรุดจานมือหลวงปู่ด้านบนเลขค้นเบอร์126นะครับ350 บาทเหมือนเดิมพี่นะคู่ละ600นะครับ เอันนี้องค์ไหน350 บาทผมให้คู่ละ550นะเอาไปเลยผมพิเศษให้นะครับ เอาไปมาต่อครับกับรายการต่อไปกับรายการที่8เลขค้นเบอร์93ครับ องค์ละ400พี่นะเอาไปพี่นะครับนะหลังสิงครับนะสิงออกเยอะนะพีนี้นะ รายการที่19ครับกันต่อฮะ19หลวงปู่มหาศิลาสิรินโทครับล็อกเก็ตฉากสีทหารพราง สายสิญจน์7สีน้ำเงินนะครับน้ำมนต์ว่านพญาเสือหลวงปู่ศิลานี่ครับว้าวสีเขียวสวยมาก นะสีเขียวสวยจริงครับ ขอดูเลข code number หน่อยพี่ เลข code number หมายเลข5ตัวเดียวเหรอ เลข5ตัวเดียวนะพี่นะใครเอารับ เฮ้ย5หรือ8 5นะพี่นะเอาไปฮะ350 บาทหวานๆนะครับ มาครับดูกันต่อรายการท้าย EP นี้ครับรายการที่20ขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับ ตบ จ๊ะเอ๋โอ้โห รายการที่20ครับนะตะกรุดจานมือครับอุดบาทน้ำมนต์เนี่ย เลขคนเบอร์หมายเลข67ครับ350 บาทราคาเดิมพี่ นะครับนะ ตอนนี้ครับมีมาให้พี่20รายการนะครับให้พี่ลองเลือกชมดูนะครับชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยสำหรับนี้กราบขอบพระคุณที่พี่ทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ